มีดที่ใช้ใบ surgical blade กำลังเป็นที่นิยม แม้แต่แบรนด์ที่เริ่มจะโด่งดังขึ้นมาอย่าง OLITANS ก็ทำตัวนี้ออกมา ตัวที่เป็นด้ามไทเทเนียม ด้ามอะไรก็มีเยอะแยะเลย จุดหมุน ball bearing ระบบล็อกใบ liner lock ใช้กับใบเบอร์ หกสิบ เนี่ยจะได้ช่วงคมมีด หกสิบ มอมอ ตามชื่อเขาเลย เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ มีมีดดีๆมาแนะนำตัวหนึ่ง ได้มาเป็นแบบ non box คือไม่มีกล่องไม่มีแพ็กเกจอะไรใส่มา เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตากัน ออกมาแล้วนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันแล้ว มีดที่ใช้ใบมีดผ่าตัด หรือ surgical blade เป็น scalpel knife เนี่ย ตอนนี้กำลังฮิตมาแรงมากทั้งในเว็บไทยเว็บนอก แอปไทยแอปนอกมีขายกันเยอะเลย ยี่ห้อที่มีชื่อเสียงเป็นแบรนด์ใหญ่ก็เริ่มหันมาทำพวกนี้กันมากขึ้นเลย จริงๆ Nitecore เขาทำมาตั้งนานแล้วนะ เป็น เจ็ดแปด ปีแล้ว แต่ตอนนี้ฮิตมาก ตัวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นของยี่ห้อ OLITANS นะฮะ เห็นโลโก้แต่ว่าเขาไม่ได้พิมพ์เป็นชื่อมานะ รุ่นนี้เป็นรุ่น G ศูนย์สี่หก เขาจะให้ใบมาเป็นใบเบอร์ ยี่สิบสี่ ห้าใบ เออเนี่ยเบอร์ ยี่สิบสี่ เขาพิมพ์มาตรงนี้ แล้วก็เบอร์ หกสิบ เบอร์ หกสิบ เป็นใบ surgical blade ที่มีขนาดยาวที่สุดแล้ว หกสิบ ก็คือ หกสิบ มิลนั่นแหละ ที่ผมอยากได้ตัวนี้เพราะผมอยากได้ใบ หกสิบ มิล แกะดูเลยแล้วกัน surgical blade หรือใบมีดผ่าตัด เบอร์ หกสิบ วัดเฉพาะคมเนี่ยประมาณ หกสิบ มอมอ หกสิบ กว่าๆนิดๆ หกสิบจุดแปด นะครับ เกือบเกือบ หกสิบเอ็ด ด้วยซ้ำไปการใส่ก็เหมือนกับมีดแนวๆนี้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วหลายๆอันนะครับ บริเวณใบเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่ สาม สเต็ป ใหญ่สุด อันกลางแล้วก็เล็กสุด ก็วาง ตำแหน่งแบบนี้ ร่องกลางเนี่ยนะ แล้วก็ดันเข้าไปคลิกแค่นี้เอง เข้าแล้ว เวลาจะถอดก็ดันใบขึ้น อันนี้เขาออกแบบมาให้ดันใบขึ้นง่าย ก็จะมีเว้นสเปซตรงนี้ไว้ให้เยอะเลย ดันขึ้นแล้วก็ ดันออกแค่นี้ก็จะได้เป็นมีดที่มีคมใบเนี่ยหกเซนเปลี่ยนได้ตลอด เวลาพับแล้วก็จะเนียนๆแบบนี้ จุดหมุน ball bearing ประกับด้าม G สิบ G สิบ สวยงามมีให้เลือกหลายสี สีเขียวหยก สีเหลืองเนี่ยจะเป็นพิเศษหน่อย ถ้าเป็นด้ามสีเหลืองจะเป็นเหลืองใสๆวัสดุเป็น พี อี ไอ แต่ว่าราคาของรุ่น พี อี ไอ เนี่ยจะสูงกว่า G สิบ นะ พี อี ไอ Polyethyleneimine จะมีสีอำพันราคาถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยนะ ซื้อแบบ non box มาเนี่ย รอจังหวะที่เขาลดราคาแล้วเนี่ย ในเว็บ AliExpress เนี่ย ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท แต่ถ้าเป็น พี อี ไอ เนี่ย ประมาณแพงขึ้นอีกประมาณเป็น โอ้ย เจ็ดร้อย กว่าบาทเลยนะ แพงขึ้นมาอีกประมาณ ร้อย กว่าบาทเลย ใบที่เขาแถมมาให้เนี่ย อย่างละ ห้า ใบเท่านั้น แต่ว่าท่านหาซื้อเอาได้นะ แต่ใบเขาให้มานี่เป็นใบอย่างดีเลยนะ แพ็คเดี่ยวๆมาอย่างนี้เลย ไม่ใช่เป็นซองรวมๆมา ลองดูน้ำหนักเขาก่อน นี่ผมใส่ใบเบอร์ หกสิบ ไปแล้วนะ สี่สิ สิบสองจุดเจ็ด กรัม ไม่หนักใช้เป็นพวงกุญแจอะไรพวกนี้ได้เลย ลองเทียบกับพวงกุญแจที่เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยนะ ตรงนี้ด้านท้ายนี่จะมีรูสำหรับ ร้อย lanyard ร้อย keyring ตรงที่โคนคลิปนี่ก็จะมีรูสำหรับร้อย keyring หรือร้อยห่วงอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปดูทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ ใส่ไปแล้วก็จะประมาณอย่างเงี้ยใช้เป็นพวงกุญแจ ได้หรือเปล่า บางท่านก็ชอบใช้พวงกุญแจใหญ่ๆนะ อย่าว่าแต่คุณผู้ชายเลยคุณสาวๆเนี่ยบางท่านผมเห็น ในคอนโดเนี่ย <laughs> เขาดึงพวงกุญแจมาทีโอ้โหตุ๊กตุ๊กตาอะไรเยอะแยะเลยเป็นแบบ เยอะมากเลย กลัวหายมั้งเนาะสงสัย ระบบล็อกใบมีด้วยนะ เป็น liner lock อย่างดีนิ่มมากครับ ไม่ต้องออกแรงไม่เจ็บนิ้วด้วยเขาลบมุมมาให้นิดนึงนะครับ แต่ว่ายังมองว่าเป็นสันเป็นเหลี่ยมอยู่ แต่ไม่เจ็บเวลาดีดเปิดใบเนี่ยใช้ flipper ตัวนี้ดีมาก เวลาปิดเข้ามาตัวนี้ก็จะติดตรงนี้ safe ไว้พอสมควรเลย จะยังไม่เข้ามาทีเดียว flipper ติดหัวแม่มือเราอยู่แล้วก็ถึงจะพับได้ หรือว่าถ้าเราจะใช้มือซ้ายเราก็ยังปิดได้แบบนี้เหมือนกัน คมมากนะ ใบ scalpel knife เนี่ยหรือใบ surgical blade สำหรับท่านที่ติติงมาเสมอเลยเวลาผมรีวิวพวกนี้ ผมมักจะใช้มือเพราะว่าผมถนัดแล้วผมก็ตระหนักรู้มันอยู่พอสมควรถึงพิษภัยความคมของมัน แต่ว่าถ้ามือใหม่ใช้เครื่องมือช่วยนิดนึงอาจจะเป็นคีมนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ดันแบบนี้เบาๆก็ออกแล้ว เวลาใส่ก็เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดันออก เวลาใส่ก็ เวลาใส่ก็ไม่ยากเหมือนกันเอาด้านนี้ก็ได้ จับช่วงนี้จะง่ายช่วงข้อที่สองเนี่ยจะง่าย แต่ว่าเวลาถอดเนี่ยต้องจับตรงโคนเพราะว่าเราต้องยก ตัวนี้ขึ้นนี่ไงยกขึ้นมาให้พ้นตัวล็อกเขาเนี่ยนะ แล้วก็ดันออกแบบนี้ ใบพวกนี้เวลาใช้เสร็จแล้วหรือแม้แต่ใบคัตเตอร์ธรรมดาก็ตาม อยากให้ช่วยนิดนึงนะขอความกรุณาเลยทิ้งขยะแบบใส่ไปในถุงขยะเพียวๆแบบนี้นะ บางทีคนเก็บขยะหรือว่าหมาแมวที่มาคุ้ยขยะเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอันตรายอยู่หากระดาษแข็งห่อให้มิดชิดอีกทีหนึ่งนะเพื่อจะลดอันตรายลงก็จะช่วยกันได้อีกทางหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูความคมกันนิดนึงว่าประมาณไหนก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ มีดพวกนี้ความคมก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับระดับมีดผ่าตัดเดี๋ยวเราลองเทสให้ดูอีกทีก็ได้ว่าประมาณไหนนะ เนี่ย ตัดแบบนิ่มๆเลย แล้วรุ่นนี้ช่วงความคมใบหกเซนด้วยยิ่งเพิ่ม ระยะในการตัดเฉือนได้มากขึ้นเข้าไปอีก หรือเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวผมเอาเอาชาร์ตขึ้นให้ดูอีกทีแล้วกันจะมีชาร์ตใบตัวนี้เขาจะมีใบหลายแบบ ท่านเลือกให้เหมาะกับงานแล้วกัน ต้องการใช้แทนพวก craft knife หรืองาน art knife ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้แต่ใบมันจะแพงกว่า art knife อยู่นะ ไซส์เล็กก็จะเป็นไซส์นี้ใบอีกไซส์หนึ่งอันนี้อันนี้เบอร์ยี่สิบสามก็แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะฮะใบยาวต่างกันแต่ร่องใบเหมือนกันดูตรงร่องล็อกใบนี่เหมือนกันเอาอันนี้มาใส่แทนอันนี้ก็ได้ ใส่ได้นิ่มๆเลยต้องการใช้แค่นี้ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เป็น Art Knife แต่ใบนี้ก็เอามาใส่ตัวนี้ได้ เหมือนกันใส่ได้ แต่ว่า เก็บได้เปล่า เก็บไม่ได้นะมันยาวเกินด้ามไปตั้งเยอะเห็นไหมฮะเอามาใส่ใช้งานเฉยๆอย่างเงี้ยได้ อันนี้เขาออกแบบมาให้ใช้เบอร์ประมาณนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ใช้ แค่นี้ นะ โอ้อันนี้ ความลื่นของการถอดใส่ใบเนี่ยสู้อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้เขา finish ผิวมาลื่นมากใส่ง่ายมาก แล้วก็ปลอดภัยตรงที่มี ระบบล็อก ครับแต่ยังยืนยันนะถ้า มือใหม่ ยังไม่เก่งแนะนำคีมนะครับคีมก่อน เนี่ยตัวนี้ถึงไม่มีตัวล็อกแต่ว่าถ้าเราปิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่กินมือหรอก นะมันจะ กว่าจะถึงคมมันมาต้องนี่แน่ แต่ตัวนี้คมมันอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมคมมันมาตั้งต้นตรงตรงนี้เลย ใกล้มือนิดเดียวเพราะฉะนั้น safety ตรง flipper เนี่ยค่อนข้างจำเป็นเวลาเราปิดเข้ามาแล้ว flipper จะควรจะต้องติดนิ้วเราก่อนติดหัวแม่มือเราก่อนแบบนี้ แล้วปล่อยเราถึงจะปิดมาอีกทีหนึ่ง มือซ้ายก็เช่นกันนะฮะแบบนี้ ง่ายหรือถ้ามันไม่ลำบากนักก็สองมือเพื่อความสบายใจถ้ายังไม่ได้เชี่ยวชาญเอาเท่อะไรมากมายขนาดนั้นก็สองมืออย่างเงี้ยดีแล้วตัวคลิปกำลังดีเลยไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อนเกินไปเหน็บกับกระเป๋าเหน็บกับเสื้อผ้าไม่ทำให้เสียหาย finish ผิวของตัวคลิปเนี่ยเป็นสแตนเลสลาย stone wash สวยฮะสวยมากน่าใช้จุด service ต่างๆก็ตรงนี้ T star ที หก ถ้าจะถอดคลิปไม่ใช้คลิปก็ใช้ ที หก ถอดเหมือนกันบางท่านไม่อยากให้มันหนาไม่ชอบไม่ประสงค์ที่จะไปเหน็บไปพกอยู่แล้วห้อยกับ lanyard ห้อยกับสายคล้องมือง่ายกว่า ก็ถอดตัวนี้ได้เลยแล้วก็เอาน็อตใส่ไว้เหมือนเดิมจุดหมุนเนี่ยใช้ ที แปด ball bearing ที่เขาปรับแต่งมาให้เนี่ยลื่นแล้วนะท่านไม่ต้องทำอะไรเลย center ใบอะไรต่ออะไรท่านก็ทำมาได้เนี้ยบได้ดีอยู่แล้วลองดูเฉพาะแค่ก้านเขาเปล่าๆเนี่ยก็ center เป๊ะมาก ดีดแค่ตรงนี้ก็คล่องแล้วเหมือนมีสปริงเลยฮะแต่ไม่มี ไม่ได้ใช้สปริงไม่ได้ใช้ assist spring มาช่วยเลยตัดปัญหาเรื่องขี้เกียจลับมีดไปได้เลยใช้งานปอกผลไม้งานอาหารได้แน่นอนนะเพราะว่าถ้าเป็น surgical blade เนี่ยงานพวกระดับผ่าตัดในร่างกายยังทำได้ เพราะฉะนั้นสัมผัสอาหารไม่มีปัญหาได้แน่นอนพกเอาไว้ใช้ประโยชน์กันก็ดูไม่ได้ก้าวร้าวดุเดือดดุดันอะไรมากจนเกินเหตุไม่ได้ดูโอเวอร์เหมือนกับพวกมีด tactical มีดโหดๆทั้งหลายพกพาติดตัวประจำวันเบาๆโดยเฉพาะไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายพกได้ติดตัวได้มีโอกาสได้ใช้พอๆกันแหละตั้งแต่งาน ตัดกล่องตัดพัสดุตัดถุงขนมไปเที่ยวไปแคมปิ้งตัดเชือกตัดสายพาราคอตตัดอะไรต่ออะไรพวกนี้ใบก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับใบมีดจริงๆอะนะก็อาจจะบิ่นอะไรต่ออะไรง่ายกว่าเพราะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ตัดอย่างอื่นดูฮะความยาวมันเกือบๆจะเท่า ที ศูนย์สองห้า เลย ที ศูนย์สองห้า นี่ความยาวประมาณเจ็ดเซนตัวนี้หกเซนกว่าๆแล้วหกเซนนิดๆต่างกันนิดเดียวเองแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบชอบสองอันก็จัดหาไว้สองอันเลยก็ได้ นะ Olitans เป็นมีดแบรนด์จีนที่มาแรงมาก รีวิวให้ดูเยอะเลยใน YouTube ก็มีนะ หรือจะดูของ Channel เรานี่ก็ได้นะ เราก็รีวิวกันไปตามจริงนี่แหละ ราคาผมว่าก็เหมาะสมดี มีร้านในไทยก็เอาเข้ามาขายด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่นะ ถ้าไป search เจอก็ลองหาดูแล้วกันนะ Olitans นะครับ Olitans ลอง search search ด้วยชื่อเนี่ย OLITANS Knife เนี่ยถามกันดู ถ้าสะดวกในนี้ก็สั่งซื้อในนี้ หรือว่าถ้าท่านใดที่จำหน่ายสั่งเข้ามาขายอยู่ ติดต่อเข้ามาได้ไม่จำเป็นต้องมา sponsor อะไรผมนะ ถ้าราคาดูแล้วไม่ได้เวอร์ได้อะไร เดี๋ยวผมยินดีแปะลิงก์ให้ <laughs> นะครับ ไม่ได้ไม่ต้องมา support อะไรผมก็ได้ หลายอย่างเราก็มี sponsor เข้ามา แต่หลายอย่างที่เราชอบเองเราเห็นว่ามีประโยชน์น่าใช้เราก็จัดหามารีวิวให้กันดูเอง โดยที่ไม่ได้ sponsor อะไรเหมือนกันสำหรับท่านเจ้าของสินค้าหรือผู้จำหน่าย ไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นอื่นนอกจากนี้ก็ได้ หรือว่ายี่ห้ออื่นเลยก็ได้ ต้องการนำเสนอผมก็ยินดีแปะลิงก์ให้นะ ไม่ได้ติดขัดอะไร อยากให้ผู้ชมคลิปของเราเนี่ยมีช่องทางที่สะดวกในการหาซื้อมากกว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ